สวัสดีครับบรรยากาศช่วงเช้าๆครับมาเบิ่งงัวโคมแม่ลูกเด้อราคา หนึ่งหมื่นเก้าพัน ครับ งัวตัวนี้ได้ลูกมานี่คือตัวที่สองครับเป็นลูกเพศเมียครับ แม่สูงร้อยสามสิบครับพี่น้องครับ ร้อยสามสิบเกือบร้อยสามห้าครับ นี่เป็นลูกตัวที่สองของเพิ่นครับเป็นลูกตัวที่สองลูกเพศเมียเด้อ ราคาหนึ่งหมื่นเก้าพันครับพี่น้องครับ หมื่นเก้าลูกเพศเมียแน่นหนาเลยเอาให้ลูกไปซะก่อนครับ ให้ลูกไปซะก่อนเบิ่งแม่ซะก่อนก็ได้ครับ นี่แม่แดงดีลูกแดงดีครับราคานี่ หนารุ่นครับซื้อเมื่อนี้แถมยาฆ่าพยาธิบำรุงให้นำเด้อครับเด้อเพราะว่าแม่มีหมักเห็บครับ เดี๋ยวฉีดยาให้นำครับฆ่าพยาธิบำรุงให้นำเลย หมื่นเก้าเท่านั้นแม่อ่างนี่ดีลำยาวๆลูกเพศเมียอย่างดี แข้งขาดีเมดนมซีเต้า ลูกเพศเมียเด้อนี่งัวลูกสองครับ ลูกเพศเมียเบิ่งเนี่ยครับหน้าหนาเลย หน้าหนาเลยยนยนเลยครับนี่ครับต่างข้อเบิ่งครับ หน้าตาฮึกฮึกครับหน้าตาฮึกฮึก นี่สุขภาพแข็งแรงดีทั้งแม่ทั้งลูกครับราคาหมื่นเก้าส่งฟรีสองร้อยโล โคมนี่มีแถมฉีดยาฆ่าพยาธิบำรุงให้นำเด้อถ้าไผซื้อไป เดี๋ยวบ่าวตึงสิฉีดยาให้นำไปเลยครับ เพื่อว่าเป็นการเสียเวลา คุณพ่อคุณแม่หาหมอมาฉีด เดี๋ยวแถมให้ไปเลยครับถ้าซื้อโคมนี้ครับ เล็บหญ้าดีทั้งแม่ทั้งลูกครับ กินเฟื่องดีกินห้ำดี น่าเลี้ยงสุดๆง่วงหูดีครับหูดีเชื่องดีอยู่ เล็บงามอยู่ เล็บก็งามนมก็ซีเต้าพุ่นน้ำนมยังเดินดีเด้อครับแม่ครับ นี่ครับ หาแนวนี้ไปเลี้ยงครับราคาเบาๆแนวนี้ครับ หมื่นเก้าเท่านั้นครับเลี้ยงไปมีแต่ใดกับใดครับวันนี้ครับ เบิ่งครับลูก หน้าตาเหียนๆฮึกๆครับ ลูกประมาณสามเดือนแล้วครับอีกบ่โดนแม่คงสิคืนครับ โอ้ยมดแดงกัด ช่วงนี้มดแดงไฟหลายครับฝนตก สนใจโทรมาครับส่งฟรีสองร้อยโลพิกัดบ้านนาหว้าครับ อำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับของงัวบ่าวตึงครับ โคมนี่นาเลี้ยงครับหมื่นเก้าเท่านั้น ส่งฟรีสองร้อยโลแม่อีกบ่โดนคงสิขึ้น แถมสีดคาพยาบำรุงให้นำเอาจัดไปครับโปรโมชั่นนี้ครับ เห็นคลิปนี้ก็ โทรมาครับพี่น้องครับโทรมาครับหาบ่าวตึงใดครับ งัวแข็งแรงดีบ่มีปัญหาหยังครับ ปัวไปเลี้ยงก็มีแต่ได้กับได้เพราะว่าฉีดยาให้แล้ว ตอนนี้บ่ทันได้ฉีดครับ ถ้าพี่น้องซื้อก็จังสิฉีดให้ไปนำครับ นี่ครับ แม่ลูกโคมนี่ ลูกไว้สามเดือนได้ครับ เพศเมียเด้อลูก เพศเมียสามเดือน หนาดีครับหนาดี บรรยากาศสดๆครับช่วงเช้าครับ คอกงัวบ่าวตึ๋งครับเช้าวันที่ห้าแล้วครับ แม่สูงเกือบร้อยสามหาครับงัวลูกสองยืนอยู่นี่แหละครับ มีลูกมาแล้วสองโต เพศดำดีครับ เพศดำดี แม่ขาดการดูแลจักหน่อย เพราะว่าบ่ทันมีหญ้าเด้ช่วงนี้หญ้ากำลังปงครับ หลายพื้นที่มีหญ้า เอาไปใส่หญ้าเด้อคุณพ่อคุณแม่ครับ รับรองว่าบ่จ่อยคือจั่งซี้เด้ครับ ถ้ามีหญ้ากิน งัวสีดี ขนเรียบดี ขนเรียบดี แม่จมูกสีดำบ่ฉีกบ่แบ่ง หูดีอยู่เด้อครับงัวหูดี หูดีเชื่องดี นี่หูดีเชื่องดีหน้างามตัวละแม่ครับ แม่หน้างามลูกหน้างาม อ่าสนใจโทรหาบ่าวตึ๋งครับ ส่งฟรีสองร้อยโล แถม แถมยาขาพยาธิ พยาธิบำรุงให้นำเด้อ นี่ ซื้อไปจังสิได้อ้วนได้เหลี่ยมได้ใสตัว ซื้อไปมีแต่เลี้ยงกับเลี้ยงเลยบ่ต้องเฮ็ดหยังอีก เพี้ยนเอาอย่างเดียวบัดนี้ หูดีครับ โคมนี่หูดี สำหรับคลิปนี้ครับบ่าวตึ๋งปทุมราชครับ ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนครับ โอกาสหน้าโอกาสในพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับผม